สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆครับ ก้อยเนื้อใส่บักม่วงครับพี่น้อง ก้อยเปรี้ยวๆนะครับ ย่างดีๆแล้วก็เอามาก้อยครับพี่น้อง ย่างพอซ้ำนึงนี่แหละครับ อย่าเอาสุกคัก เดี๋ยวมันหยาบ <laughs> ครับ เอาย่างพอซ้ำล่าพอซ้ำนึงนี่แหละครับพี่น้อง ย่างดีๆแล้วมาก้อยใส่บักม่วงฟักบักม่วงใส่นะครับ เปรี้ยวๆ มากับผักกะผักกาดหิน ผักชีนะครับ แตงกวา อ่า ถั่วฝักยาวนะครับ พี่น้อง มาครับแซ่บๆนำบ่าวเชนยามแลงๆ คุยเอาครับใหญ่ๆโลดครับพี่น้อง เอาแบบสุกเบิ่งน้ำจักหน่อยครับ พี่น้องเพิ่นว่ากินสุกน้ำแน่ว่าซั่นอย่ากินแต่ดิบหลาย <laughs> โอ้แต่ว่าบ่าวเชนนี่มักดิบหลายกว่าสุกนะครับ พี่น้อง อือหือ แซ่บคือเก่าครับ เปรี้ยวๆนะครับ ก้อยใส่บักข้าวคั่วหัวหอม ใส่บักม่วงเพิ่ม อืม อืม ไปแมวน้อย <laughs> แมวน้อยจากมาตาไซครับพี่น้อง แมวป่า อืม ว่าแต่กินข้าว ไก่ดิเห็นคนเนี่ย มันก็มาเฝ้ารถครับไก่เนาะ ธรรมชาติของมัน อืม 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 บ่าวเชนซอยตอนหน่อยๆนะครับพี่น้อง ถ้าฟักเอานี่ก็ดีคือกันครับ ย่างนี่ดีเราฟักจะก้อย อืม อืมอืม มันหลงป่ามาแต่ใส่บุนี่ครับ แมวน้อย ผู้ใดเราเอามาโพด โอ้ จวดๆครับพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้ว อืมเอา มายังเข้าลง
เอาเลย
เอาพอดีลุงเพิ่นมาเล่นน้ำครับ อืม เอาก็แซ่บคักคือเก่าครับพี่น้อง ก้อยใส่บกม่วงนะครับก้อยเนื้อย่างพอซ้ำหนึ่งนี่ครับ ฝักบกม่วงใส่บานเปรี้ยวๆครับแซ่บคักคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนก็ได้มากินฝากพี่ตอนน้องไว้คือเก่านะครับอยู่ทงอยู่ทาครับพี่น้องข้างเตาถ่านโพนขามหม่องเก่านี่แหละครับ เอาก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ ก็คอยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบบุญขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนเสียไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ติดตามกันไว้นะครับว่าบ่าวเชนสิ ได้หยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ